รีวิวการวิ่ง 4.6 กิโลจากคนที่ไม่เคยวิ่งมาก่อน คืองี้เว้ย มันมีงานวิ่งอยู่งานหนึ่งนะที่แบบว่าเอาขนมมาล่อ เอากาแฟมาล่อก่อน โดยที่แบบเราไม่รู้เลยว่าจะวิ่งจากไหนไปไหน ที่สำคัญคือวิ่งระยะทางเท่าไหร่ จากคนที่ไม่เคยวิ่ง วิ่งครั้งแรก 4.6 กิโล 4.6 เลยนะเว้ย
มันจ้าซะเหลือเกิน
ไกลคือไกลมากเว้ย คือแบบเคยวิ่งหนุกๆแค่งานเล็กๆนะเว้ย ตอนนั้นแบบโอ๊ยกำลังดีแบบเหงื่อออกกล้ามเนื้อกำลังดีกำลังร้อนแล้วก็ไม่หนักเกินไปแต่ว่ารอบนี้คือแบบเราเข้าใจว่าไอ้ที่เราวิ่ง 4.6 กิโลวันนี้อ่ะมันคือระยะทางเท่านั้นเว้ย โอ้ my god ไกลมาก คือเอาจริงๆ พวกพี่ๆมือโปรที่เป็นนักวิ่งกันอยู่แล้วอ่ะคือเขารู้ว่า pain point ของคนที่ไม่วิ่งคืออะไรเว้ยเขาก็เลยเอากาแฟ เอาน้ำเอาขนมมาล่อให้พวกมือใหม่เข้าไปวิ่งไงถามว่าได้ผลไหมจะเหลือเหรอ คืองานเนี้ยก็จัดจากกลุ่มเล็กๆ ที่เรียกว่า Hurry to Eat Run Club hatyai คือ Hurry to Eat รีบไปกิน ใช่ นี่คือจุดหลอกล่อเว้ย เป็นการล่อลวงให้คนเนี่ยเข้ามาเริ่มวิ่ง แล้วก็เริ่มเข้าไปอยู่ใน community เดียวกัน เราก็จะเริ่มมาวิ่งด้วยกัน คือไม่ได้มีแค่กาแฟและอาหารนะที่เอามาล่อ ประเด็นคือเอา influ หน้าตาดีๆ ทั้งหนุ่มหล่อสาวสวย และที่สำคัญคือมีน้องหมามาด้วยเว้ยมึง น้องหมาแบบเต็มเลยหลายตัวมาก แล้วก็แบบทุกคนเอามาโชว์ ดังนั้นใครที่อยากจะเริ่มวิ่งแล้วก็มีแรงจูงใจเยอะๆ แนะนำให้มาที่นี่ Hurry to Eat Run Club hatyai ทีเนี้ยมาดูรีวิวกันว่าแอดคนที่ไม่เคยวิ่งเนี่ยเป็นยังไง ข้อที่ 1 สัจธรรมของการวิ่ง คือการวิ่งเนี่ยจริงๆ เราไม่ต้องมีทีมเติมน้ำไม่ต้องมีทีมแบบให้ยาดมยาหอม ไม่ต้องมีทีมพยาบาลมาวิ่งตามก็ได้นะ ไม่จำเป็นเลย แต่ว่าที่ต้องมีเนี่ยสำหรับทุกๆ การวิ่งก็คือตากล้องประจำทาง คือแนะนำว่าให้วางตำแหน่งแรกๆอ่ะช่วงวิ่งแรกๆอ่ะห่างๆหน่อยก็ได้ แต่ว่าถ้าช่วงหลังๆเนี่ยอยากจะให้แบบตากล้องทีๆหน่อย เพราะว่าจะได้มีแรงบันดาลใจในการวิ่งต่อ เข้าใจไหมเพราะว่าไม่ว่ามึงจะเหนื่อยจะหิวน้ำจะล้าแล้วก็นอนไม่พอแค่ไหน แต่ว่าหน้ากล้องมึงต้องดูดีที่สุดจริงปะสัจธรรมข้อที่ 2 ก็คือว่าพอเราวิ่งเสร็จแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในชีวิตเว้ยว่าเอ้ยเฮ้ยเราก็ตื่นเช้าตรู่ได้นะเว้ยแล้วก็วิ่งได้เป็นกิโลกิโลเลย แต่ว่าอันนั้นมันโลกสวยความเป็นจริงคือหลังจากนั้นเว้ยคือ คืนแรก กลับบ้านตอนกลางคืนตะคริวจะกินขาก่อนเลย คือตื่นขึ้นมากลั้นเสียงร้องสุดชีวิตเว้ยกลั้นเลยไม่งั้นเสียงดังบ้านแตก วันที่2นะ ขาหลังจะมีอาการแบบไม้กระดานเสริมแก้วนึกออกปะคือเดินแข็งเหมือนกับเหมือนเข้าเฝือกอะแล้วก็สะดุดอะไรขึ้นมาทีคือแบบกล้ามเนื้อปวดร้าวลามไปทั้งตัว คือเก็บอาการไม่อยู่เว้ยส่วนวันที่3ก็ยังแบบกล้ามเนื้อยังปวดอยู่ สัจธรรมข้อที่ 3 ของการวิ่งก็คือว่าความสุขเพียงอย่างเดียวหลังวิ่งก็คือไอ้มื้อแรกอะที่เรากินหลังวิ่งอะคือมันอร่อยมากเว้ยไม่ว่าจะกินร้านธรรมดาหรือว่าร้านทั่วไปหรือร้านดีๆ คือมึงอร่อยหมด คือแบบว่าไม่ได้กินแค่อร่อยอย่างเดียวนะ คนที่บ้านที่มากินด้วยก็จะแบบโอ้โหภาคภูมิใจว่าเฮ้ยโอ้โหกว่ามันจะคิดว่าจะออกกำลังได้สักทีนึงคือแบบน่ายากมาก ต้องมีแรงจูงใจเยอะๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ๆที่จัดงานบอกได้เลยว่าพวกคุณทำสำเร็จนะครับ อีกอย่างที่ทำให้แอดหมั่นไส้พวกนักวิ่งมือโปรมากๆก็คือว่า คือเราวิ่งแค่1รอบ4กิโลกว่านี่คือเราก็แทบจะเดินกันอยู่แล้วนะแต่ไอ้พวกเนี้ยเอาพลังมาจากไหนก็ไม่รู้วิ่งแล้วก็น็อกรอบ1ครั้งน็อกรอบครั้งที่2แล้วแบบคือเข้าใจอารมณ์แบบกัปตันอเมริกาวิ่งตามหลังแล้วก็แบบเฮ้ยระวังซ้ายอ่ะคือแบบใช่เลย
On your left. Come on!
นั่นแหละคือ3อย่างที่ได้เรียนรู้จากการวิ่งแค่ครั้งแรกแล้วก็ชีวิตจะดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นก็หลังจากนี้คือวิ่งไปกี่แคลไม่รู้แต่เติมกลับมาคือเกินแน่นอนตามที่ทุกคนรู้กัน เพราะเนี่ยวันนั้นอ่ะคือแอดสนุกมากเว้ยแล้วก็เป็นงานเล็กๆเป็นกลุ่มเล็กๆแต่มันไม่เล็กแล้วนะเริ่มจะโตขึ้นมากๆแล้วด้วยคือ มีไม่กี่คนแต่ตอนนี้มาเข้าไป150คนแล้วก็เปิดจองแค่ไม่กี่นาทีก็เต็มแล้วอ่ะ150คน ก็เป็นกลุ่มที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นงานที่สนุกมากนะจริงๆวันนี้ที่ไปวิ่งอ่ะคือแบบเฮ้ยมันมีอะไรให้ดูเยอะมีทั้งแบบมีกาแฟดีๆมีขนมดีๆให้กินแล้วก็มีน้องหมาแบบมาวิ่งกันแบบกระจุยกระจายเลยเว้ยแต่ว่าเอาจริงๆเหอะมันก็สนุกตอนที่ตอนเริ่มแล้วก็สนุกตอนที่ตอนจบที่ได้กินไอ้ระหว่างทางคือแบบ มาทำอะไรฉันมาทำอะไรที่นี่เพื่ออะไร แต่สนุกแนะนำว่าใครที่สนใจเข้าไปที่เพจ Hurry to Eat Run Club hatyai นะฮะเดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วก็เข้าไปดูนะว่าเป็นยังไงแล้วเข้าไปกิจกรรมอะไรตอนนี้คนเยอะขึ้นมากเรื่อยๆแล้ว แถมครั้งนี้มีสปอนเซอร์เป็นคอนโด De'Essence3 จากสุชาดานะครับแล้วก็ที่สำคัญคือคอนโดเป็นคอนโดที่แบบเอาสัตว์มาเลี้ยงได้ด้วยเหมาะกับงานนี้อย่างรุนแรงขอบคุณแทนทีมงานด้วยนะครับ สนุกนะไปแนะนำhatyai พลังเงียบรีบไปรีบทำฟันเฟืองเล็กๆจะได้เริ่มขยับนะจ๊ะ โอเคถ้างั้นนั้นทั้งหมดนั่นคือรีวิวของแอดทั้งหมด ขอเวลาไปนวดกล้ามเนื้อต่ออีกหน่อยหนึ่งแล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบาย